Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always
สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางจากอำเภอจอมทองครับผ่านไปที่อำเภอฮอดนะไปที่อำเภอดอยเต่านะครับผ่านอำเภอลี้แล้วก็เข้าไปที่อำเภอเถินนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเส้นทางนี้เนี่ยเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ผมอยากจะทำมานานมากแล้วนะครับแล้วก็เผอิญว่าได้มาทำธุระแถวนี้พอดีนะฮะตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำงานเป็นเซลล์เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะดังนั้นการเดินทางของผมมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ วันนี้เผอิญได้มาทำธุระเนาะก็เลยได้ถือโอกาสขับรถจากเชียงใหม่ลงมานะครับตามเส้นทางนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
Wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss.
สำหรับวันนี้ผมเดินทางออกจากเชียงใหม่ก็ ช่วงสายๆนะคุณผู้ชมนะพอดีว่า ตื่นสายนิดหน่อยนะครับแล้วก็พอดีแวะทานข้าวกับรุ่นพี่ที่รู้จักกันนะฮะก็เลยใช้เวลาในการ ช่วงเช้าอะนะฮะใช้เวลาช่วงเช้าในการ หาอะไรทานกันนะ <laughs> นะครับที่แรกก็ว่าจะไปทาน ต้มเลือดหมูเจ้าประจำอะนะฮะแต่ว่าพอดีว่าปิดนะครับก็เลยได้ไปทาน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะกะเพราเป็ดอะไรพวกนี้แหละนะก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายมาที่แรกกะว่าจะไปถ่าย ต้มเลือดหมูสักหน่อยนะคุณผู้ชมนะจิงจูฉ่ายนะฮะของเชียงใหม่เขาทางที่ เขาเรียกทางไหนฮะจากแถวๆแยก ดอนจันทร์ป่ะฮะนะฮะจากบิ๊กซีตรงนั้นนะ ไม่แน่ใจเป็นบิ๊กซีหรือเปล่าน่าจะบิ๊กซีนะฮะมุ่งหน้าไปทาง ถนนเลียบคลองชลประทานนะฮะตรงบริเวณแยกที่เราจะขึ้นไปเสมิงนะครับแต่แถวนั้นนะคุณผู้ชมนะ ก็เป็นร้านที่ผมทานอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับ
Better. You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya.
มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ อันที่จริงผมอยากจะถ่ายมาจากเชียงใหม่เลยแหละแต่ว่า ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ เคยขับรถจากเชียงใหม่มาจอมทองอยู่แล้วเนาะเพราะว่า หลายๆท่านก็น่าจะเคยมาที่ดอยอินทนนท์นะฮะ ซึ่งพอจอมทองเนี่ยเป็นที่ตั้งของดอยอินทนนท์นะครับเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยเนาะ ก็หลายๆท่านน่าจะเคยมาแล้วนะครับระยะทางจากเชียงใหม่มาที่จอมทองก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับก็ลงมาหางดง สันป่าตองนะครับสันป่าตองแล้วก็เข้ามาที่จอมทองนี่แหละนะครับ เป็นถนนสี่เลนตลอดละนะครับปัจจุบันนะ ไม่มีถนน2เลนแล้วนะครับอาจจะมีบางช่วงนะที่เข้าตัวอำเภอนะครับปัจจุบันก็ยังจะมี2เลนบ้างบางช่วงเพราะว่าขยายไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ในหลายๆอำเภอก็ปัจจุบันมีการทำถนนเลี่ยงเมืองแล้วนะครับแล้วก็หลายๆอำเภอกำลังอยู่ในขั้นตอนของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับคุณผู้ชมครับอย่างเช่นจอมทองนี่ก็เหมือนกันครับตอนนี้ ได้มีการทำประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับแล้วก็มีการเรียกประชุมกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบกันอยู่นะครับ ตรงนี้ที่เป็นแยกที่ขึ้นดอยอินทนนท์นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับทางนี้เนี่ยหากใครจะไปที่อำเภอขุนยวมจะไปที่แม่ฮ่องสอนสามารถจะไปได้ด้วยนะฮะแต่ว่า ทางค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็ขับยากนะครับคุณผู้ชมครับหากใครที่จะไปอำเภอขุนยวม ทุ่งบะตองอ่ะนะครับก็มาทางนี้ได้นะครับเลี้ยวขวาไปได้นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่เนาะถ้าหากว่าใครจะใช้เส้นทางนี้นะครับแนะนำให้เตรียมความพร้อมของรถตัวเองดีๆนะครับแล้วก็ต้องมีความมั่นใจพอสมควรนะฮะในการขับขี่นะครับคุณผู้ชมครับผมเองเคยใช้เส้นทางนี้อยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะ ล่าสุดที่ใช้น่าจะประมาณปีก่อนละนะครับตอนนั้นเป็นเซลล์ก็วิ่งบ่อยอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นคนที่เบื่อเส้นทางหลักนะครับสำหรับปั๊มบางจากทางซ้ายมือตรงนี้นะครับมีห้องน้ำให้เราสามารถที่จะอาบน้ำกันได้ด้วยนะฮะผมเคยมาจอดนอนในปั๊มนี้ครั้งหนึ่งนะสมัยที่เป็นเซลล์อยู่นะคุณผู้ชมแล้วก็พอดีว่า รถเฟต้านะฮะที่ผมใช้มีปัญหาคือตอนนั้นนะขับรถมาจากขุนยวมนะครับแล้วก็ ขึ้นมาที่ดอยอินทนนท์นี่แหละน่าจะประมาณ3 ทุ่มนะพอดีหลบกับรถขนผักนะครับประมาณแล้วทีเนี้ย รถผมมัน ตกถนนนะตกถนนแล้วก็ทำให้ยางแตกนะฮะก็ ตอนนั้นติดแก๊ส LPG ด้วยนะก็เลยไม่มียางอะไหล่นะครับก็เลยบดจาก <laughs> บนเขาตรงนู้นนะฮะลงมาถึงข้างล่างนี่แหละฮะคุณผู้ชมระยะทางน่าจะประมาณ 20-30 กิโลเมตรได้นะฮะก็ ไม่น่าเชื่อว่ารอดมาได้ยังไงนะตอนนั้นแตกรู้สึกจะเป็นยางหลังนะฮะก็เลยไม่ได้ เป็นอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นยางหน้านี่จะอาการหนักอยู่เหมือนกันนะครับ
Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta Ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya.
ทางด้านซ้ายมือข้างหน้านี้นะครับจะเป็น วัดพระธาตุจอมทองนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นพระธาตุที่มีอายุเก่าแก่แล้วก็มีความสวยงามนะฮะแล้วก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มากๆอีกแห่งหนึ่งนะครับของทางภาคเหนือเรานะฮะคุณผู้ชมครับ สำหรับอำเภอจอมทองเนี่ยครับเป็นอำเภอขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้อยู่ทางเชียงใหม่นะครับมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า120 ปีครับมีศักยภาพในการพัฒนาสูงมากๆครับแล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์สวยงามนะครับมีประเพณีที่ดีงามด้วยนะครับจึงทำให้อำเภอจอมทองเนี่ยเป็นอำเภอที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับในแต่ละปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนกว่า2 ล้านคนครับซึ่งถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญอีกเมืองหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ประเทศไทยด้วยนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือดอยอินทนนท์นะครับกิ่วแม่ปาน น้ำตกในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยก็มีอีกหลายแห่งเช่นกันนะครับ แล้วก็ยังมีวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะครับมีพิพิธภัณฑ์ผ้า ป้าแสงดาที่บ้านไร่ไผ่งามนะครับแล้วก็มีแหล่งผ้าฝ้ายทอมือในเขตตำบลสบเตี้ยนะครับขุนแปะนะฮะขุนแปะถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอุทยานแห่งชาติดอย อุทยานแห่งชาติออบหลวงนะคุณผู้ชมนะขออภัยนะฮะแล้วก็มีประเพณีแห่แม่ค้ำโพในช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นอำเภอที่เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวนะคุณผู้ชมนะสำหรับจังหวัดเชียงใหม่ก็มีอุทยานแห่งชาติหลายแห่งนะแล้วก็มีอุทยานแห่งชาติที่เปิดใหม่มาด้วยนะคุณผู้ชม ตอนนั้นก็เคยไปเที่ยวมาครั้งหนึ่งแต่ว่า ยังไม่ได้ทำช่องนะ ปรากฏว่าน่าจะหายไปแล้วนะไม่แน่ใจน่าจะมีอยู่ในเพจนะคุณผู้ชมนะไล่ดูในเพจนะฮะตอนนั้นเป็นแค่การ เดินทางเที่ยวแล้วก็ถ่ายภาพนะคุณผู้ชมนะก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้นะฮะแต่ว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะคอยมาซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ครับ
I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe.
ในช่วงแรกของการเดินทางเนี่ยเราใช้ถนนหมายเลข108ในการเดินทางนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยผมเลือกที่จะเดินทางจากเชียงใหม่ลงมาถึงจอมทองนะครับแล้วก็ลงไปที่ฮอดนะครับ อันนี้จริงแล้วเนี่ยการที่เราเดินทางไปลี้นะครับแล้วก็ออกที่เถินเนี่ย ถ้าหากว่าเรามาถึงจอมทองแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแยกไปได้เลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมเลือกที่จะลงมาทางฮอดนะครับ เพราะว่าผมกะว่าจะเข้าไปที่ดอยเต่าด้วยนะเพราะว่าวันนี้ผมจะแวะไปที่ทะเลสาบดอยเต่ากันด้วยนะแล้วก็เป็นถนนเส้นที่ผมใช้ เดินทางแทบจะประจำนะฮะในสมัยที่ผมยังทำงานเป็นเซลล์อยู่ทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านได้เห็น สองข้างทางด้วยนะว่าบรรยากาศเป็นประมาณไหนเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมครับว่าระยะทางระหว่างที่ถ้าเราใช้ เส้นทางเนี้ยนะครับในการเดินทางมาที่เชียงใหม่เนี่ยมันจะใกล้กว่าทางหลักหรือเปล่าที่เราจะวิ่งขึ้นจากเถินมาปุ๊บแล้วมาผ่านลำปางนะครับเดี๋ยวเอาไว้ตอนคลิปสุดท้ายนะฮะใน part ที่5เนี่ยผมจะทำสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าถนนที่ผมใช้วันนี้มันใกล้หรือมันไกลมากกว่าแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับ การเดินทาง ใช้ถนนเส้นนี้นะครับมันจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่เดินทางมาที่อำเภอฮอดโดยตรงนะครับอำเภอฮอดอำเภอจอมทองอำเภอดอยเต่าเนี่ยพวกนี้นะฮะจะมีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็สำหรับใครที่เดินทางมาเที่ยวดอยอินทนนท์นะครับจากกรุงเทพเนี่ยนะก็สามารถที่จะใช้คลิปนี้นะครับประกอบการตัดสินใจในการเดินทางของท่านได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะก็ลองชมกันดูนะอันนี้มันอาจจะเป็นขาลงนะฮะก็จริงๆมันก็ไม่แตกต่างกันเนาะคุณผู้ชมขาขึ้นขาลงนะฮะก็ลองเช็คๆดูแล้วกันนะครับว่า ถ้าหากว่าเราเดินทางนะฮะฤดูหนาวฤดูที่จะมาถึงฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นยังไงก็บ้างก็ลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับ
Touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. All I ever wanted. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.
สำหรับถนนหมายเลข108เนี่ยนะครับหลายๆท่านมักจะเรียกว่าถนนเชียงใหม่หางดงนะครับถนนเชียงใหม่จอมทองถนนเชียงใหม่ฮอดถนนเชียงใหม่แม่เสลียงนะฮะก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะครับคุณผู้ชมครับเป็นถนนสายหลักที่ใช้สำหรับการเดินทางสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเชื่อมต่อระหว่างเขตเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับไปจนถึง เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นเส้นทางที่มีการเชื่อมต่อการคมนาคมระหว่างชุมชนแล้วก็สถานท่องเที่ยวสำคัญใน ทางภาคใต้ของทาง ทั้งเชียงใหม่แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับคุณผู้ชมครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่เมืองเชียงใหม่นะคุณผู้ชมนะสามารถที่จะเดินทางเข้าสู่ ตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เนี่ยก็ใช้ระยะทางประมาณ 350 กิโลเมตรด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับการเดินทางจากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเดินทางได้2ทางหลักๆนะครับคุณผู้ชมใช่ว่า2ทางหลักๆนะ นั่นก็คือการขับรถมาทางหางดง มาทางสันป่าตองนะครับลงมาที่จอมทองลงฮอดอาจจะได้เลี้ยวขวานะครับเข้าที่แม่สะเรียงผ่านขุนยวมนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เข้ามาที่ ตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแต่ถ้าหากว่า หลายๆท่านมาเที่ยวเชียงใหม่ผมว่าเส้นทางหนึ่งที่มีคนใช้กันเยอะก็คือว่าขับรถจากเชียงใหม่ขึ้นไปที่แม่ริมนะครับไปถึงแม่แตงเลี้ยวซ้ายนะครับคุณผู้ชม ขับไปเรื่อยๆฮะจนไปถึงอำเภอปายนะฮะ แล้วก็ไปที่แม่ฮ่องสอนนะจริงๆแล้วคนที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนไม่ค่อยจะมาเที่ยวที่อำเภอเมืองเท่าไหร่เนาะผมสังเกตนะน่าจะมาที่อำเภอปายซะมากกว่านะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าหากว่าใครจะมาเดินทางในฤดูหนาวที่จะถึงนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกท่าน เดินทางเป็นวงกลมครับคุณผู้ชมครับเดินทางเป็นวงกลมก็คือเข้าจากแม่ฮ่องสอนจากทางด้านใต้นะฮะแล้วก็วนไปทางปายนะผมรู้สึกว่าทางเส้นทางนี้ขับง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าหากว่าใครสนใจที่จะ ขับรถ ชมวิวแบบที่ exclusive มากกว่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางมาทางสะเมิงได้นะครับคุณผู้ชมครับผ่านอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับก็ไปโผล่ที่อำเภอปายได้เช่นกันนะครับสำหรับเส้นทางดังกล่าวนั้น เดินทางได้สะดวกสบายมากนะครับทุกวันนี้อาจจะติดตรงที่ว่าไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ยังสามารถเดินทางกันได้แบบง่ายๆนะฮะไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากเนาะแต่ว่าปั๊มไม่ค่อยมีฮะ ผมเองเคยใช้อยู่ 2-3 ครั้งเหมือนกันเดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วก็มีตังค์นะคุณผู้ชมปัจจุบันน้ำมันแพงมากนะฮะตอนนี้ผมถ่ายทำคลิปเนี่ยน่าจะประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะคุณผู้ชม ก็ต้นๆกลางๆเดือนแหละน้ำมันที่เชียงใหม่ตกอยู่ลิตรละ37 บาทกว่าได้นะคุณผู้ชมแพงกว่าที่กรุงเทพลิตรละ2 บาทนะฮะ <laughs> ผมก็เลยเติมทีละ500ลงมานะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเติมเต็มถังไม่ไหวฮะอันนี้ผมใช้ ดีเซล B7 นะครับคุณผู้ชมครับ
Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. All I ever wanted. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna Savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling.
สำหรับบริเวณนี้ครับหากใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็แนะนำให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีโรงโม่หินอยู่ทางซ้ายมือนะครับจะมีรถบรรทุกวิ่งกันเยอะมากๆเลยนะ ผมพยายามที่จะหา ข้อมูลนะครับเบื้องต้นก็ไม่พบนะฮะว่า ประวัติของการ โม่หินแถวนี้นะครับของการก่อตั้งโรงโม่แถวนี้เป็นมายังไงนะครับใครที่มีข้อมูลส่วนนี้นะครับรบกวน ให้ความรู้เพิ่มเติมสำหรับผมแล้วก็ผู้ติดตามรับชมรับฟังท่านอื่นๆด้วยนะครับนะว่าจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะ
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over.
สำหรับคลิปนี้มาสั้นๆครับคุณผู้ชมครับเรากำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอฮอดนะครับเดี๋ยวไปต่อที่อำเภอฮอดใน part ต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับมีคำใดไหนเล่ากล่าวแล้วก็ไปต้องขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่ใน part ที่2นะครับ
Ever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. Gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious.